สวัสดีครับพวกผมตั้มจากช่อง สาม นาทีนะครับ ประจำวันที่ แปด เดือน หก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ตลาดของคริปโตนะครับ จะบอกว่าแดงแล้วก็ลงมาเยอะนะครับ ก็ พอดีผมมีคำถามหนึ่งที่น้องเขาถามมาว่า ทำไมเวลาที่ ตัวของ Bitcoin เนี่ย เวลามันลงเนี่ยครับ อย่างตอนนี้คือลงมา แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทำไมเหรียญอื่นๆเนี่ยมันลงด้วย แล้วมีเหรียญไหนไหมที่มันไม่ลง ซึ่งในส่วนนี้ ผมก็จะบอกว่ามันตอบยากนะ แต่ว่า มันจะมีส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการอ้างอิงเหรียญต่างๆนะครับ ตัวไหนที่มันอ้างอิงกับตัว Bitcoin เยอะ เวลามันลงมันก็จะลงเยอะ มันก็จะมีคำถามต่อมาว่า ทีเนี้ย มันมีเหรียญไหนไหมที่ เราจะรู้ว่ารู้หรือเปล่าว่าเหรียญไหนเนี่ย มันอ้างอิงกับตัว Bitcoin เยอะที่สุด นะครับ ในส่วนนี้เราสามารถดูได้ดูได้นะ อ่าสำหรับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าในตัวของเว็บ Bitkub เนี่ยมันมีฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับ ไอตัวนี้มันจะอยู่ตรงกลางนะ จากตัว Trading View เนี่ย อ่า Trader View ตัวนี้เราก็จะเป็นกราฟใช่ไหมครับ แต่ว่า ในส่วนของที่จะดูว่าความอ้างอิงความเกี่ยวข้องอ่ะ เราจะมาดูที่ตัว Analytics ตัวนี้ตัวที่สองเนี่ยไม่รู้ว่าเคยเข้าคลิกมาดูกันหรือเปล่านะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวของ Bitcoin นะครับ ถ้าเราติ๊กเข้าไปนะปุ๊บ ด้วยเหตุที่ว่ามันจะเป็นสรุปสรุปของภาพรวมของเหรียญนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ มีคนถือ สร้างกำไรด้วยราคาปัจจุบันน่ะ อยู่ที่ มีคนอินเข้ามาซื้ออยู่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของความเข้มข้นสินทรัพย์จำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ตอนนี้มีคนที่เข้ามาเทรดน้อยพอสมควร แล้วก็ในส่วนนี้ที่อยากจะให้ดูก็คือตรงนี้ ความสัมพันธ์ด้านราคากับ Bitcoin เท่ากับหนึ่ง นั่นหมายถึงว่าตัวนี้คือตัว Bitcoin ไง ก็คือมันก็คือสูงสุดก็คือหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ให้ดูตรงนี้ ส่วนอื่นก็สามารถมันก็จะมีคำบอกหรือว่า ปริมาณเท่าไหร่ การทำธุรกรรมเท่าไหร่ แต่ว่าอยากให้ดูตรงนี้นะครับ ทีนี้ แล้วเหรียญที่มันอ้างอิงเยอะๆ อย่างเช่นเหรียญของตัว Ethereum ถ้าเราติ๊กเข้าไปใช่ไหมครับ ปั๊บรอสักครู่นะ จะเห็นว่า มันจะมีความสัมพันธ์ด้านราคากับตัวของ Bitcoin อยู่ที่ ศูนย์ อยู่ที่ เก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่า มันอ้างอิงกับตัว Bitcoin แบบเต็มๆอ่ะ ฉะนั้น ผมบอกได้เลยว่าเวลาที่ตัว Bitcoin ลง Ethereum ก็จะลงด้วย อ่า อย่างถ้ามีเหรียญอื่น อย่างเช่นตัว Bitkub Bitkub รู้สึกว่าจะไม่สัมพันธ์กับตัวของ Bitcoin เท่าไหร่นะ อ่า มันก็จะไม่มีข้อมูลนะ ถ้าเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี ล่ะ ปุ๊บ อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี ก็จะไม่อ้างอิงกับตัว Bitcoin ทีนี้ตัว Litecoin ล่ะ ปุ๊บ Litecoin ก็จะอ้างอิงสัมพันธ์อยู่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็ ซ็นต์ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ก็ถือว่าครึ่งต่อครึ่งอ่ะ อ่า Cardano ล่ะ ปึ๊บ Cardano น้อยมากแค่ ศูนย์จุดห้า เองนะครับ ฉะนั้นราคาหรือความสัมพันธ์กับราคาจึงไม่ค่อยเท่าไหร่นัก เวลาขึ้นเขาก็จะขึ้นของเขาเอง เวลาลงเขาก็จะลงเขาเอง ก็จะความสัมพันธ์กับตัว Bitcoin ก็จะน้อยพอสมควร ถ้าเป็น Binance ล่ะ บี เอ็น บี นะ ปึ๊บ บี บี ก็จะไม่อ้างอิงเพราะว่า Binance รู้สึกว่าเป็น Smart Chain ก็เขาก็จะมีส่วนของเขา มีตัวไหนอีก เอา Curve ไหม ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ Curve เว็บ DeFi นะ ก็ Curve จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะหาคำตอบได้ว่าทำไมเวลา Bitcoin มันลงราคาเหรียญต่างๆ มันจึงลงนะ เราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เราจะไปต่อยอดยังไง เราก็อาจจะอนุมานได้ว่า ถ้าสมมติว่าเราเราจะเทรดตามข่าวตามตัว Bitcoin เราก็เลือกเหรียญที่มันอิงอ้างอิงกับตัว Bitcoin แต่ถ้าเหรียญไหนที่มันไม่ค่อยอ้างอิงเท่าไหร่นัก เราก็คงต้องตามข่าวละครับ ก็นำมาเป็นความรู้กันแล้วกันนะครับผมว่าเราจะมีวิธีรับมือกันยังไง อ่า Bitcoin Crash สิ มันเป็นยังไง อ้างอิงเต็มๆนะตัวนี้ โอ้ยอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด ถือว่าเยอะนะ อ่า โอเค ประมาณนี้ครับ มาเล่าสู่กันฟังนะ ลองไปนั่งดูก็ได้ครับ ส่วนตลาดตอนนี้ก็ยังถือว่าลงนะ อ่า ยังถือว่าลง อ่า ขอดูนี่ แล้วก็ดูกราฟหน่อยสิ ปึ๊บ อ่า กราฟก็ยังถือว่าลงนะ อืม ถ้าเลือกสัก หกสิบ นาทีสิ ลงอยู่นะ ถามว่ารับได้ไหม อย่าเพิ่งไปรับเลยครับ <laughs> รอให้ทุกอย่างนิ่งๆก่อนแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ครับผม คลิปหน้าจะประมาณไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมขอบคุณครับ รบกวนสับกด subscribe ด้วยนะครับผม